โอ้ สุดยอดได้อพี่น้องเด้อแซ่บเด้อออกแบบดำๆแล้วเด้อแล้วเสียทุกคนได้เบิ่งกันเฮาเก็บไปเก็บไปเลยอันนี้คืออายุพืชและโอ แล้วพอเน่เนาะนี่เนาะ แล้วพอเน่ แล้วพองา แซ่บ สบายดีแล้วก็สวัสดีทุกคนที่กำลังติดตามรับชมเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AKHA NOI เนาะวันนี้เราอยู่ป่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะกล่าวไทยสบายดีพี่น้องฟังไทยฟังลาวแล้วก็พี่น้องคนลาวคนไทยทั่วโลกที่กำลังติดตามรับชมอยู่ณตอนนี้เนาะมื้อนี้เราก็มาป่าคือเราสิมาตามหาผลไม้ป่าเนาะที่กินได้ที่เพราะว่าช่วงฤดูแบบนี้เนาะช่วงเดือนห้าเดือนพฤษภาแบบพฤษภามิถุนาแบบนี้มันจะมีผลไม้ป่าเนาะกำลังสุกงอมเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้สิพาทุกคนไปเบิ่งกัน สองหรือวันเดือนหนึ่งนี่แหละทุกคนแม่นแหละประมาณต้นเดือนหนึ่งเนาะช่วงหน้าหนาวเนาะ มีสตรอเบอรี่ป่าสุกคือกันแต่ว่าตัวนี้รสชาติของมันก็คล้ายๆกันเลยทุกคน เนาะ อืม จะออกหวานหวานส้มนิดนึง แล้วตัวนี้แลโอพองะ <laughs> กินตัวนี้เวลากินเข้าไปแล้วลิ้นของเขาจะดำๆนะเดี๋ยวสังเกตเบิ่งทุกคน ตัวนี้หวานตัวนี้ บ่มีส้มจักหน่อยเลยนะหวานเออ กล่อง อืม แซ่บ นี่คือผลไม้ป่าชั้นดีเลยแหละแซ่บ เดี๋ยวช่วงนี้ก็จะมีเงาะเงาะป่าสุกเนาะ กำลังสุกเนาะเริ่มสุกไปแล้วแต่ว่าตอนนี้เราเห็นต้นมันแต่ปีนี้คือว่าบ่ค่อยเห็นจับมากนะทุกคนเดี๋ยวมื้อใดว่างๆเราสิไปเก็บเงาะป่ากัน เงาะป่ามันจะต่างนิดนึง จะมีหมากมันจะน้อยกว่าแล้วก็รสชาติของมันจะส้มนิดนึงเนาะ ตอนตอนนี้ครับบ่ว่าอื่นเรากินตัวนี้ก่อน นี่ อร่อยแต่แต่เด้อพี่น้องเด้อ กว่ามาเดี๋ยว อืม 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 <laughs> อืม สุดยอด ตอนน้อยๆเนาะ ถ้าผู้ใดเป็นชาวอาข่านี่จะมีความทรงจำตัวนี้ครับ มันมีชนิดหนึ่ง ตัวน้อยๆกว่านี้เนาะ เวลาตอนเช้าๆตอนน้อยๆเนาะมักไปเก็บเนาะ มักเก็บแล้วก็ใส่บั้งไม้พายแล้วก็ตามตามตามแล้วก็ออกมากิน ถ้าผู้ใดเป็นคนอาข่าเนาะลูกหลานอาข่าจะเคยผ่านวิถีชีวิตแบบนั้นเนาะ จะมีความทรงจำอะไร ใส่ ใส่บั้งไม้พายแล้วก็ตามตามแล้วก็ออกมากิน ช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุดของคนเฮาก็ช่วงเวลาที่สิบปีลงไปเนาะบ่ต้องคิดแม่หยังบ่ต้องอันนั้นเนาะบ่ต้องคิดบ่มีแม่หยังต้องคิดนะ สมองปลอดโปร่งเนาะ ไม่ได้ลิ้นอย่างเดียวลิ้นเมื่อแล้วก็กลับมากินข้าวกินข้าวแล้วก็นอน สุดๆเลย ไปแข่งฝุ่นแก้ส่งลิ้นขี้ฝุ่นอยู่กลางบ้านสุดๆแหละตอนน้อยเนาะ เวลาผ่านไปอายุเพิ่มขึ้นก็ภาระก็หลายขึ้นแล้วก็ ความสุขของเราก็น้อยๆลงไป เพราะฉะนั้นสิ่งที่ค่อย คือต้องบอกเลยว่าที่ค่อยกลับมาอยู่บ้านก็คือค่อยโหยหาความสุขโหยหาวิถีชีวิตแบบบ้านๆช่วงที่ค่อยเป็นเด็กน้อยนะเขาคิดเห็นตอนนั้นคือว่าเออ ช่วงที่อยู่บ้านนอกบ้านนาเนาะเฮาบ่ได้มีแม่หยังมากมายแต่ว่าคือว่าเฮามีความสุขนะเนาะ คิดเห็นตรงนั้นแล้วก็เลยว่ากลับมาอยู่แบบนี้แหละทุกคนความสุขก็ประมาณนี้ <laughs> อืม ยอ แซ่บแซ่บพี่น้อง แซ่บแต่แต่เด้อ อ๋อตอนนี้แข้งฝุ่น กินทำกลางเซปุ่นนะพี่น้องเอ้ย อืม ต้องโอเคต้องโอเคกินบ่หมด
นี
ยังกินบ่หมดยังหลายอยู่
่
เดี๋ยวไปให้เด็กเด็กน้อยเขากินให้ตากล้องเขากิน โอเคโอเคทุกคนตอนนี้รู้สึกว่าฝนกำลังมาแห้งเนาะเอาซีโพทำนี่ก่อนถ้าผู้ใดมักคลิปแบบบ้านๆแบบนี้ก็อย่าลืมเนาะกดไลค์กดติดตามช่อง AKHA NOI เนาะเพื่อบ่ได้พลาดวิดีโอใหม่ๆจากช่อง AKHA NOI โอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนพี่น้องเอ้ยสบายดีฝนตกโอ้โห สะอ่อนพี่น้องเอ้ย ฝนฝน ครับ